เอาละครับผมวันนี้อยู่กับนายทองเกมเมอร์ผมวันนี้อยู่กับ Solo Leveling Arise ผมเนี่ยฮะ วันนี้ผมจะมา แนะนำแบบไอแนวทางผ่านด่านไอ chapter 17นะผมด่านบอส2ตัวนี่ฮะ นี่ครับผม ไอบอสเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะไม่ผ่านด่านนี้แหละสายฟรีตั้งแต่สายเติมแล้วสายสุลต่านนี่เขาผ่านสบายแล้ว ของเรามันแม่งโคตรทรหดอดทน เนี่ยจะมาแนะนำว่าผม อาวุธก็ธาตุความมืดครับผมใช้เคียวกับ มุรามาสะผมดาบแดง แล้วก็นี่ฮะเซตนี้ผมฮีโร่ไอ้ support เนี่ย hunter เนี่ยผมใช้ชเวแล้วก็ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรวะเนี่ย เนี่ยตัวน้องน้ำนี่กับมินมยองกูผม เพิ่ม buff แล้วก็อินเตอร์แฟกก็ตามนี้เลยครับผม ไม่ค่อยดีอะอินเตอร์แฟกแล้วก็เป็น พรนี่หินพรผมใช้เป็น นี่ฮะ ไออนาคิตจักรพรรดิเนี่ยผมจะเพิ่มเงาให้เก่งขึ้นนะเพิ่มพลังโจมตี 40% นะผมสร้าง damage แก่ศัตรูในขอบเขต 100% นะผมเนี่ยทุกๆ1วิ โคตรดีฮะแล้วก็เป็น อะไรวะ เนี่ยซ่อนตัวผมเนี่ยแนะนำว่าผมหาให้หามาเลยผม ถ้าใครได้นี่มันโคตรดีผมเพิ่งได้ฮะวันนี้ เอามาใช้มันโคตรดี ผมก็เลยผ่านด่านนี้ไปผมตายเกิดไม่เอาฮะแล้วก็หมัดนะผมเป็นหมัด มันติดสไตล์ผมใช้แบบธาตุความมืดนะ ใช้ธาตุความมืดแล้วก็เดสเบรกเอ้ยใช่ป่าวะ เดสฟิตเหรอนี่ผมหมัดโต้กลับหมัดโต้กลับของโปรดผมเอง หมัดโต้กลับโต้กลับอะแล้วเนี่ยเซตนี้อะไรผมเอาแล้วนะผมจะลุยละ เนี่ยพลัง 300,000 นะผมเนี่ย 290,000 ผมแดงก็ผมแดงเจอแบบ 300,000 จะเป็นยังไง ไปผม ฮึบวิยะ
普段と同じようにしてくれ。
ฉันจะจัดการแกเองไอ้พวกอ่อน ขั้นแรกก็เข้าไปผมแล้วก็หมุนปุ๊บปุ๊บอันนี้เล่นสดๆได้ผมไม่ได้เล่นก่อน
やるか。切り刻んでやる。赤羽の竜意識
หัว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 
落馬。
รัว รัว ปุ๊บ
こっち遅い。
โอ้ชุบ เงาปล่อยเงามาผมรัวเลยผมยัดทุกอย่างยัดทุกอย่าง ยัดทุกอย่าง
すぐに終わらせてやる。
รอไป
赤羽の竜落梅。
ยัดไป ต่อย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  ป๊อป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 เห็นไหมเดดแปดโคตรดีครับผมเดดฟิตเดดฟิตเดดอะไรสักอย่างอ่ะไม่ต้องสนละ เกาไป เห็นไหมโตกลับโคตรดีครับผม
すぐに終わらせてやる。こっちの無駄だ。
อย่าไปทำไม่ตาย อย่าไปกักอย่าไปกัก หายไปเถอะผม
つまらない相手だな。
รีบรีบเคลียร์ เราต้องทำเวลาให้เกิน1
消えろ。
นาทีครึ่งอ่ะโอเค เหลือเวลาอย่างเยอะผม เหลือเวลากี่วินาที1 1 นาที 50โดดมา ปุ๊บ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  ปุ๊บ
こっちの番だ。
ยาไปเลยผมหัวไป หัวไปเราไปตีไอ้งอขาวผมตีไอ้งอขาวก่อน โอเคงอขาวเอางอขาวก่อน โอ้โห
すぐに終わらせてやる。
หัวไปเลยผมหัวไปเลยหัวไปเลยหัวไปเลย ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  จุ๊บมัวผมไปเลยผมปา แล้วก็ต่อยโอ้โห ดูมันนะครับดูมันตึงดูความตึงมัน โอ้ ผมโอ้ จะผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้
君主。こっちの無駄だ。
ใส่มั่วไปเลยใส่มั่วไปเลยเอา
終わらせてやる。丸見えだ。
ผมยัดมั่วไปเลยผมจังหวะนี้ผมไม่สนใจแล้ว
つまらない相手だな。
ยัดไป
消えろ。
โอ้โหผ่านได้เลย เฮ้ย
つまらない相手だ。
เอาจัดโอ้โห อย่างตึงโอ้โหทำเวลาได้ด้วยผม นี่ฮะอย่างตึง เอาจัดโอ้โหทำเวลา โคตรไวอ่ะ นี่ติดแดงไอ้นี่ติดแดงนะเนี่ย ผ่านเรียบร้อยผมเป็นยังไงบ้างสำหรับแนวทางผ่านด่านนี้ผม เนี่ย พลังประมาณนี้ก็ได้ผมขอต้องมีเบรกตัวหนึ่งอ่ะเบรก ต้องมีเบรกอ่ะ อันนี้แนะนำว่าผม เดดฟิตเนี่ยโคตรดีผมมันสะท้อนกลับสำหรับธาตุมืดนะแล้วก็ตัวนี้นี่ แนะนำเลยครับผม โคตรดีอะอันนี้ เอาผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม เนี่ย แล้วก็ถ้าใครถามว่า stat ผมอัพยังไงก็เนี่ยผม อัพนี่อย่างเดียวผม
ウォーミングアップでもするか。
พลัง damage นะผม damage แล้วก็เคียวเนี่ยผมเพิ่ง ไป อันนี้ได้ครับผมสุ่มได้ เปิดได้ครับผมเป็น4 ดาวแล้วแม่งโคตรดี ก็อันนี้ อาวุธก็มีแค่นี้ผมขายทิ้งมาแล้ว แยกชิ้นมาแล้ว อ่ะไปผม แค่นี้แล้วผม ไป